สรรพคุณล้นหลายพี่น้องเอ๋ย กินได้ทั้งรากทั้งใบทั้งดอกเลยจ้ะ นี่ใบเขาก็สิเป็นยักษ์ๆ จังซี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ต้นฟันสิงโต ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เอาไปแกงขี้เหล็กแซ่บๆ พี่น้อง เฮ็ดคือแกงขี้เหล็กนะ แซ่บ เอาไปลวกกินกับแจ่วก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ดอกเขาก็ไปทำชาได้นะคะ ดอกทำชาได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ดอกทำชาได้ กินได้ ลวกกินได้จ้ะ เอาดอกอ่อนๆ เขาไปลวก รากก็เอาไปต้ม แก้อะไรอะ คนเป็นโรคเกาต์ พวกโรคข้อกระดูก พวกอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง กินได้หมดทั้งรากทั้งใบเลยจ้ะ พวกภูมิผอกภูมิแพ้เนี่ย สรรพคุณล้นหลาเลยจ้ะ รู้แล้วอึ้งทึ่งเลยจ้ะ เข้าไปค้นหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปศึกษากันเบิ่งเด้อจ้ะ สรรพคุณดีมาก ใบเขาจะเป็นหยักๆ จะมีสองสายพันธุ์นะพี่น้อง มีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์ใบใหญ่ๆ ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ รากมันก็เอาไปต้ม บางคนก็เอาไปปั่นกินสดๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ มันเป็นยาจ้ะ เป็นยาสรรพคุณล้นหลาเลยจ้ะ รู้แล้วจะอึ้งจะทึ่งเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เดี๋ยวนิรมนจะเขียนเอาไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆ ดูเนาะ ว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้าง ต้านอนุมูลอิสระ พวกเบาหวงเบาหวานแบบต้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สวยงาม นิรมนเห็นมันสวยมันบานสะพรั่งนี้ นิรมนก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆ ดูจ้ะ นี่จ้ะ สวยบ่ สวยบ่ งามบ่ งามบ่พี่น้อง พุ้นนะ เหลืองอร่าม สุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ ทุ่งเป็นทุ่งเลย เป็นทุ่งเป็นทุ่งเลยจ้ะ สรรพคุณล้นหลา นี่ดอกตูมๆ มันนะเพื่อนๆ ดอกตูมๆ มัน เนี่ยเอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมากเลยจ้ะ ลวกกินกับน้ำพริกอร่อย นี่เขาก็จะมียางนะ ตรงนี้เขาจะมียางนะเพื่อนๆ เนี่ย ภูมิแพ้ก็กินได้เด้อ นี่ แก้ภูมิแพ้แก้อะไรอย่างดีเลย เอาไปต้มเป็นชาเป็นอะไร เข้าไปค้นดูเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเซิร์ชดูเด้อ สรรพคุณเขาเยอะมาก นิรมนก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเยอะ พวกฝรั่งทางอังกฤษเขาเขียนเอาไว้ว่ามันเป็นยาเนาะ นิรมนเข้าไปอ่านดู นิรมนก็อ่านพอคร่าวๆ พี่น้อง เดี๋ยวนิรมนจะเขียนไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมกันเนาะ ว่าสรรพคุณของ Dandelion เนี่ยจ้ะ หรือฟันสิงโตเนาะจ้ะ มันเป็นยังไงเนาะจ้ะ นิรมนจักมื้อสิมาขุดเอาฮากมันไปตากแดดไว้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ จะมาขุดเอารากเขาไปไว้ทำยาจ้ะ นิรมนจะไปต้มกิน นิรมนปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกจ้ะเพื่อนๆจ๋า เป็นยาหมดเลย สรรพคุณเขาดีมาก ใบก็ไปแกงไปต้ม เนี่ยแกงขี้เหล็กนี่พี่น้องเนี่ย แล้วก็อยากเด็ดไปทำแกงขี้เหล็กกินก่อน จะไปทำแกง ดอกเขาก็กินได้หมดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดอกแกงปนกันอร่อย โอ้ย หญ้า <laughs> ฝรั่งผ่านมาเขามองนิรมนว่าอีนี่มันทำอะไร เก็บหญ้าเก็บตอกไปกินแล้วบอกเขา <laughs> ก็มันเป็นยาเนาะ สมุนไพรดีๆ รู้แล้วจะอึ้งจะทึ่งจ้ะเพื่อนๆจ๋า นิรมนจะไปล้างดีๆ ตรงนี้หมาไม่เข้ามาฉี่หรอก แต่มันมีเสียงรถ เสียงรถมันก็ไม่ดีอะเนาะ แต่ว่านิรมนจะเก็บจ้ะเพื่อนๆ แถวนิรมนมันก็ เราไม่มีที่เนาะ เราไม่มีที่เป็นของเราเนาะ พูดไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่เพื่อน เดี๋ยวนิรมนไปเอาตะกร้าในรถก่อน สวยมาก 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 สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับนิรมนโบสรุ Channel เลยนะจ๊ะ มาจ้า มื้อนี้มาซอยนิรมนเก็บดอก ใบแล้วก็ดอกฟันสิงโตนะจ๊ะ หรือ Dandilion กันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า สวยสวยงามมาก นิรมนเห็นแล้วนิรมนสะออนจ้ะ นิรมนจะเก็บไปทำชา ใบมันก็เอาไปแกงขี้เหล็กจ้ะเพื่อนๆ เอาดอกผสมกันด้วยเนาะ คนก็ผ่านไปผ่านมาก็มองนิรมน อีนี่มันทำอะไรวะ <laughs> มาจ้ะ ไม่พูดมากแล้วจ้ะ มาช่วยนิรมนเก็บด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคจ้ะ สวยไหมเอ่ย สวยไหม คานเลยจ้ะ มื้อนี้คานเลย เอาไปลวกพี่น้อง จะไปแกงนำ บางคนเขาจะเด็ดเอาอย่างนี้นะคะ เด็ดเอาอย่างนี้เลยจ้ะ ไปทำชาเนาะ ชาไว้ดื่ม จ้ะเพื่อนๆ สวยไหม สวยไหม สวยไหมเอ่ย สวยไหมเอ่ย อากาศดีพี่น้อง เลิกงาน โอ้ย ยางมัน ยางมัน เหน็บหูก่อน เหน็บหูก่อน เต็งเล่งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็ง <laughs> เลิกงานมาพี่น้องเอ้ย เห็นดอกมันสะพรั่ง มันบานงามหลาย นิรมนก็เลยจอดถ่ายรูป มาจ้า มาซอยนิรมนเก็บเด้อนี่เด้อ <laughs> งามหลาย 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 รถผ่านไปผ่านมาเขาก็แนม <laughs> เนี่ยดอกตูมๆ มันอย่างนี้นะคะ เอาไปแกง เอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมากพี่น้อง แต่นิรมนจะเลือกเอาใบไปแกงขี้เหล็กนะคะ อันนี้เขาก็ไปใส่สลัดได้นะเพื่อนๆ เอาไปใส่สลัดได้ อร่อยค่ะ เอาไปกินกับสลัดเนาะ ทำสลัด จะเด็ดเอาใบไปแกงขี้เหล็กเพื่อน รากมันก็เอาไปต้มได้นะคะ แก้ปวดข้อปวดกระดูกอย่างเงี้ยเพื่อนๆ รากมันดึงยากจ้ะเพื่อนๆจ้ะ รากมันจะดึงยากหน่อย มันดึงยากในกอเบ้อเร่อเลยจ้ะ เอาไปต้มได้ทั้งรากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ จะไปแกงด้วย ไปแกงขี้เหล็ก นี่ละมุนจะไปตากแดดทำชาจ้ะเพื่อน ทำชาไว้ดื่ม แก้ภูมิแพ้ นี่ละมุนเป็นภูมิแพ้ค่ะ Dandelion เนาะพี่น้อง หลาย หลายคัก นี่จะเอาไปแกง ไปลวกกินกับแจ่ว ใบมันจะไปแกงขี้เหล็ก หรือแกงอ่อมก็ได้นะเพื่อนๆ แกงอ่อมก็อร่อยค่ะ ฝรั่งเขาเอาไป ทางอเมริกาเขาไปต้มกินแก้โรคเกาต์หรือโรคอะไร เกาต์กับสโตรกอันเดียวกันหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ ลองไปเสิร์ชดูนะ ไปแกงอ่อมหรือแกงขี้เหล็กเนาะ ใบค่ะ เงา เหลืองเลยมือ จะเอาตูม นี่มันจะเลือกเอาใบมันก่อน ใบเขาไปแกง แกงเหมือนแกงขี้เหล็กหรือแกงอ่อมอร่อยมากเพื่อนๆมีผักชีล้อมด้วยนะคะ นี่คือผักชีล้อมจ้ะเพื่อนผักชีล้อม